คุณหมอบีเขาจบเป็น American Board จบเฉพาะทางจริงๆ
ซึ่งเป็นอะไรที่เฉพาะทางมากๆ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
ไม่ใช่เป็นหมอที่ take course แบบระยะสั้นทั่วไปครับ
การที่เราเป็นหมอเราก็จะมีความรู้เนาะว่าใครที่เป็นเฉพาะทางจริงๆ แล้วก็เราเลือกคุณหมอบีเนี่ยเพราะว่าคุณหมอบีจบ American Board ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเฉพาะทางมากๆ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
พี่บีเนี่ยคือเป็นหมอที่จบเฉพาะทางนะครับทางด้านการปลูกผมโดยเฉพาะเป็น American Board นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นหมอที่ take course แบบระยะสั้นทั่วไปครับ
เวลาหมอเลือกหมอกันเองเนาะเราก็จะเลือกหมอที่เขาจบเฉพาะทางจริงๆแล้วถ้าเป็น American Board ด้วยมันก็พิสูจน์ด้วยตัวของชื่อเชี่ยวชาญเรื่องการปลูกผม
จบทางด้านผิวหนังเป็นปริญญาโทนะครับทางด้านผิวหนังมาก่อนสองปีจากนั้นถึงจะสามารถไปต่อเฉพาะด้านปลูกผมได้ซึ่งต้องเรียนเป็นปีเลยครับเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจได้เลยว่า เรื่องประสบการณ์ความรู้ความสามารถของพี่บีเนี่ยต้องดีจริงๆครับผม
และนอกจากนั้นเองเราก็ได้มีการศึกษาหาดูเคสรีวิวต่างๆ แล้วเราก็พบว่าเออคุณหมอบีนี่แหละที่ปลูกขึ้นปลูกแน่นแล้วก็ปลูกสวยจริงค่ะ